ตอนนี้อากาศหนาวแล้วครับ เอาละครับ วันนี้จะมาทำรายการเบื้องหลังการที่สงครามโลกที่จะมาเร็วนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาดูซ้อมกันเลย เพลงมา ช่วงแรกครับจะมีเพลงให้ออกมากันครับ มีคุณนักแสดงหลายคนนะครับ แต่เขาไม่ได้มาร่วม นะครับ มาดูต่อไปเลย ผมอย่างเช่นทำโตเกียวอยู่ ฮะเดี๋ยวมาดูฉากต่อไปเลยจะมีเสียงหวอมานะครับ สมมติผมสับแตงโมอยู่ เดี๋ยวมาดูนะครับ เปิดเลย นะครับ แล้วผมก็จะไป อยู่ข้างหลังนะครับ ผมก็จะไปเหยียบกระเทียมใหม่ผมเดี๋ยวก็จบอยู่เลยนะ
อืมสามครั้ง
แปะ
สามครั้ง
แปะ นะครับจบนะครับ